สวัสดีครับผมหลวงพรจ่ายกิติภูมิตักกศิลาหรือนินามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับผมนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันวันอังคารที่แปดนะครับผมในศาสตร์นี้นะครับผมในศาสตร์ลาหูผ่ารวยศาสตร์ที่ สามารถจับดวงดาวในอา,ากาศให้แปลเปลี่ยนเป็นรายได้เสริมให้กับทุกๆคนนะครับรายได้เสริมอาจจะเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันให้ท่านได้เป็นกนารหารายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจโควิดนะครับในแดนนี้นะครับผมจับดาวในอา,ากาศให้แปลเปลี่ยนเป็นตัวเงินนะครับผมบวกกับเทคนิคบวกกับสถิตินะครับให้ท่านได้ชื่นชอบชื่นชมกันนะครับใน ผมให้คะแนนผมให้เปอร์เซ็นต์นะครับเ0น์มีความเสี่ยงที่จะนำพาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงไทยสีงโชคแล้วได้ค่ากับข้าวก,กันแต่ละวันไม่ต้องไปคิดว่าจะร่มมั่งมีสสุขหรือรว,วยเป็นล้ละนรวยเป็นล้านเอาแค่เราเป็นอาชีพเสริมเพื่อหารายได้แต่ละวันนี่ครับอ,อันนี้ครับยินด,ด,ดีที่จะ,ะเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับที่ติดตามโชมในคลิปของผมนะครับผมจะวางลิงก์ไลน กลุ่มเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับเรียนเชิญนะกดเข้าไปในร่วมกลุ่มกลายกันนะครับจะมีแอดมินและมี nal, อาจารย์แต่ละคนได้วางวางตัวเลขไว้ท่านทุกวันนะครับให้ท่านได้ชื่นชอบทิ่มๆน,นำไปหากับข้าวแต่ละวันนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสิ้นๆนะครับผมย้ำนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆใสิ้นๆนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องอศาสตร์ราหูผารวยนะครับ วันอังคารที่8เมษายน63นะครับมี4ดวงดาวเช่นเคยนะครับนะครับดวงดาวที่4ดวงดาวนี้เราจะจับดวงดาวพวก4ีดวงดาวเข้ามาเป็นคู่ๆแล้วนำไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันเพื่อหารายได้เสริมกันนะครับผมดวงดาวดวงแรกในวงโคจรในอากาศที่เราจับมาในวันอังคารนี่ก็คือดาวอังคารนะครับ ครับดาวคานดาวแห่งนักเลงดาวแห่งการพนันดาวแห่งความขยันนะครับผมมาอีกดวงดาวดวงหนึ่งครับดาวพุธดาวค้าขายดาวคําพูดนะครับผมดาวในโลกออนไลน์ก็ได้นะครับผมอีกดวงดาวดวงหนึ่งนะครับตามมาเลยนะครับดาวลาหูนะครับดาวลาหูนะครับดาวลาหูดาวแห่ง ถ้าทำอาชีพก็เกี่ยวกับพวกพวกการประนงการประนังกางข้างลางๆๆค,คืนของมึนเมาเช่นขายบุหรงบูรีขายเหล้าขายเหล้านะครับเราทำงานกังคงกลางคืนต้องมีดาวดวงนี้นะครับเลขแปดนี้นะครับผมอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวจันนะครับเลขสองนะครับตามมาติดเลยนะครับผมดาวแห่งการบริการ ดาวแห่งการเริ่มต้นถ้าทํางานเกี่ยวกับพวกขายพวกนงนองน้งําครีมสีกงสีขาวขายของกัะเด็กต้องมีเลขนี้นะครับอยู่ในเบอร์ธงเบอร์โทนะครับะนะครับเพื่อเป็นการเสริมนะครับผมผมจะจับคู่ให้ท่านได้เสียงขายเสียงโชคกันง่ายๆนะครับผมจับง่ายๆอย่างนี้นะครับดูนะครับสามสี่แปดสองนะครับสามแปดนะครับ สี่สองครับครับสามสองนะครับแปดสี่นะครับแค่นี้นะครับ,รบลองดูนะครับแค่เนี้ยจับมาแล้วลองไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคเพื่อหากับข้าวแต่ละวันเป็นเสริมกันแล้วช่วงนี้ก็งานการก็ยังไม่ได้เริ่มตรงเริ่มต้นกันก็ลองตรงนี้ดูเอาแบบ ไม่ต้องเยอะลงมากแค่คิดแต่เพียงว่าเราหาค่าข้าวแต่ละวันก็เพียงพอแล้วนะครับผมะนะครับขอเล่นเชิญนะครับอยู่ึงจะวางนิ้ไลายไว้ใต้คลิปนี้เช่นกันถ้าท่านใดชื่นชอบก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ฟังผู้ชมที่ฟังในคลิปนี้ก็ช่วยการากดถูกใจช่วยแชร์กันหน่อยแล้วก็ช่วยกดติดตามกันนะครับผมผมอาจารย์กิติมิก็ขอขอวยพรทุกท่านจงประสบแต่โชคดีนะครับ แล้วก็มีรายได้เสริมกันมาทุกๆคนนะครับผมดูแลสุขภาพกันทุกๆคนนะครับผมอขอจบแลวเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม